สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของ เอ็ม ซี เก้าเก้า ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปอยจะมาอัปเดตรถนะคะ ซึ่งคันนี้ก็ปอยได้รีวิวไปแล้วเนาะนะคะ ที่ว่ารถยังไม่ได้ล้าง แต่วันนี้รถล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารถล้างเสร็จเนี่ย สภาพจะกริบขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเนาะนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ กระบะ สี่ ประตูปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ดีเซลนะคะ สองจุดสี่ ดีเซลนั่นเองนะคะ นี่เลยตัวนี้บอกเลยนะคะ เป็นรถที่บอกว่า ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญปอยมาพร้อมด้วยส่วนลดให้อีกนะคะ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าคะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ห้าหมื่น บาทนะคะนี่ห้องเครื่องนะคะ เบรก เอ บี เอส อะไรก็มีนะคะ ดูกันได้ดูรอบๆนะคะ นี่สภาพกิฟเลย ล้างเสร็จ โอ้ยสวยงามมากเลยนะคะ อ่าสนใจนะคะรถจอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาเรียบคลองเจ็ดนะคะ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นี่เบอร์ปล่อยๆนะคะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ก็ พี โอ วาย เอ็ม ซี หนึ่ง สอง สาม นะคะ หรือว่าติดต่อที่เบอร์โชว์รูมนะคะ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นะคะ ร้านของเราเปิดทุกวันนะคะ นี่คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้านะ ราคาบอกเลยเหมือนแคปเลยนะคะ ราคาเหมือนแคปเลยนะคะ คันนี้มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น บาทลูกค้าฟังให้จบคลิปเลยนะ เพราะว่าคันนี้บอกเลยคุ้มมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวปอยค่อยแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ส่วนลด ห้าหมื่น บาทนะจ๊ะ ราคาเหมือนแคปเลยนะจ๊ะ คันนี้ โอ้ย ภายใน อืม เปิดออกมากลิ่นหอมจริงๆนะ กลิ่นหอมเหมือนรถป้ายแดงเลยนะ กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นรถใหม่อะนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้านะ นี่ สวยกิ๊บมาก กว้างนะ ถือว่ากว้างมากเลย ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้กระบะ สี่ ประตูตัวเตี้ย Hilux Revo ตัว E นะคะ คันนี้นะ นี่ คันนี้จะเป็น หก สปีดแล้วนะคะลูกค้านะ เป็น หก สปีดนะ อ่ะ ปี สองพันสิบแปด มีถุงลมนิรภัย สาม ใบนะคะ สาม ใบตรงไหนบ้าง หนึ่งนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ สอง ฝั่งคนขับ แล้วก็ตรงหัวเข่าตรงนี้ดิก็มานิดนึงนี่นะคะ ลูกค้านะ ไม่จำเป็นอย่าใช้ <laughs> ไม่จำเป็นอย่าใช้นะ ลูกค้านะ อ่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่น แบบหนึ่ง สามหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด กิโลนะคะ สามหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะ มาเรามาดูราคาที่หน้าร้าน ราคาหน้าร้าน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจองเดือนนี้ลดไปเลย ห้าหมื่น บาท จองเดือนนี้นะคะหมดเขตวันที่ สามสิบ นะคะมิถุนายน หกสาม คุณรับไปเลยส่วนลด สามหมื่น บาทจะเหลือราคาพิเศษเลยฟังดีๆนะคะลูกค้า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้กระบะสี่ประตูปี สองพันสิบแปด นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ขอเอกสารมีเอกสารในการจัดไฟแนนซ์ที่สามารถตรวจสอบได้นะคะลูกค้านะที่สามารถตรวจสอบได้ถ้าตรวจสอบไม่ได้นะคะต้องขอโทษจริงๆนะเพราะว่าเราต้องส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะเป็นคนอนุมัติสินเชื่อนะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่สงสัยเรื่องอะไร สามารถแอดไลน์มาพูดมาคุยกันได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า อันนี้เพิ่มเพื่อนได้เลยเนาะนะคะวันนี้ปอยขอฝากรถ Hilux Revo กับรถปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซล สี่ ประตูตัว E ในราคาเฉพาะเดือนนี้นะคะเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์วันนี้ปอยขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ